สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Thawanrat Khamyun นะคะ ชื่อเล่นชื่อ May ค่ะ เป็นนักศึกษา BM นะคะ รุ่นที่ 24C ค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็น Area Sales Manager อยู่ที่บริษัท AstraZeneca Thailand ค่ะ ก็สืบเนื่องจากอาชีพปัจจุบันที่ทำอยู่นะคะ เป็นตำแหน่ง Area Sales Manager เนี่ย เราพบว่าทักษะในเรื่องของ Business Management เนี่ยเป็น skill ที่สำคัญมาก ๆ ในการทำงานค่ะ ก็เลยเริ่มมองหาหลักสูตรที่จะมาพัฒนาความรู้แล้วก็ skill ตรงนี้ค่ะ แล้วบวกกับ BM CMMU เนี่ยมีหลักสูตรที่เป็น mandatory ที่สำคัญ แล้วก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราอยากที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนารวมถึงสามารถนำสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไปต่อยอดในเรื่องของโอกาสในการพัฒนาในเรื่อง career path ในอนาคตได้ด้วยค่ะ หลาย ๆ วิชาในสาขา BM นะคะ ให้ความรู้ต่างๆ หลากหลายมากมายเลย แต่ส่วนตัววิชาที่ชอบก็คือวิชา Operation Management แล้วก็ Strategic Management ค่ะ เพราะ 2 รายวิชานี้ช่วยที่จะทำให้shape วิธีคิดของเราเนี่ยให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น ซึ่งการที่เราคิดเป็นระบบมันส่งผลต่อการวางแผนแล้วก็การทำงานในอนาคตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ